เแรกพี่น้องมาผอกับเบาเดนอีสานใจแล้วครับม่ดีเบาเดนคืออยากกินตำบักย่อมครับแต่เบาเดนชี้เบาคืนนะครับพี่น้องเบาเดนิีใส่โคกครับเสียบใส่ใหม่เบาเดนที่สวยเอาเพราะว่าบักย่อมมันอยู่สูงครับพี่น้องขันเข้าคืนไปนี่อันตรายอาจจะเป็นอุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้ครับกิ่งอัิหักเข้ากับสเก็บได้สูตเบาเดนกับซิมี่โคตรโคกครับโคตรโคกพี่น้องขวดเป้่าเข้าไงละ่ะกับไม้ไพ่เดี๋ยวเบาเดนสิมาบอกวิธีเหตุครับ เฮ้ากับใส่มีดครับหรือคัตเตอร์ก็ได้ตัดกลมันออกครับพี่น้องแบบนี้ครับเฮ้ยเข้ากับซีเชือนจะน้อยครับใหเบ้เป็นบั่งเป็นบั่ง กระสได้เป็นแบบนี้ครับพี่นอ้องเขากบสิบเปิดฟ้าออกครับสิมาใส่กับไม่ไพ่ใส่บุได้ครับันขับจังหน่อยเขากปเชื้อนออกจังหน่อยครับพี่นอ้อง มาเชิญแล้วเขาก็ลองใส่เบิงเึงอีกครับว่ามันเขา่าบ่โอ้ยพอดีแล้วพี่น้องพอดีแล้วครับก็บออกมาทั้งสี่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่อดี้อนสิาพาไปซอยให้พี่น้องได้เบิึงครับเปิดหุ่มหลายแห่งครับพี่น้องมีตินวใหญ่ๆแต่ก็สูงครับไม่สีเมตรครับเฮ้าปรต้องขึ้นเลยครับพี่น้อง ใส่สูตรเตาแรงแบบนี้ไปไปครับบนมีเหียะครับพี่น้องอยู่ปลายสูงกันไหนเ้องกระได้กินกัห้อากระได้กินสช่ครับได้เพราะหน่วยมันอยู่ปลายครับเอาไปใส่สูตรนี่แหละครับพี่น้องเห็ดง่ายๆ ี่จะมีอะไรครับคุณน,น้องเก็บง่ายๆคุณยัยเก็บได้เล็กหน่อยกเก็บได้บ่อันตรายครับคุณน้องขวดปลาอันเดียวกับไม้ไผ่ มันยมใดที่บกเกิดอุบัติเหตุและมีแต่ความปลอดภัยครับ